อำเภออะไรมึงร้องไห้ทำไมเนี่ยอำเภออะไร
อำเภอสาวร้องไห้
เหรอ
ครับ
มันขึ้นกับจังหวัดอะไร
อยากฟังเหรอ
ชอบมาก
จัดไป เฮ้ย นี่มันขี้ของใคร ของกูไหม
สรุปแล้วเราจะได้กินข้าวต้มหรือไม่
จังหวัดมันครับ
เหรอ
ครับ
ไอ้ขี้ของใครเนี่ยนะ
ครับ
ไปพามันเข้ามา
ครับเฮ้ยเขาให้เข้าไปเว้ย
ฮะ
เขาให้เข้าไป
ให้เข้าไป
เออ
แล้วนี่อ่ะยศอะไรเนี่ย
รถหัวหมู
หัวหมู
เออ
อู้ตายแล้ว ไม่เอา
ทำไม
มันกิ๊กก๊อกเกินไป อยากได้ยศโตๆใหญ่ๆมาต้อนรับ
เฮีย นั่น
ให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยสิ
อ้าว
โอเค
โอ้โหยศมึงนี่เนาะแค่หมูเนาะจะมารับ
ท่านครับ ครับ เขาบอกว่าให้ผมเอายศ
โน่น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 นายมึงกูคิดเดี๋ยวถีบไปนู่น
มีอะไร
เขาหาว่าผมยศไฮโลครับ
อะไรไฮโล
กิ๊กครับ
ไฮโลนี่มันกิ๊กก๊อกยังไง
กิ๊กมันต่ำก๊อกมันสูง
อ๋อ
เขาหาผมยศกิ๊กก็ให้ยศใหญ่ๆโต
มันไม่ยอมเข้าเพราะมันถือยศถือศักดิ์
ๆครับ
ให้คนยศใหญ่ๆโตๆไปต้อนรับ
ครับ
ก็ได้ แกรออยู่ตรงนี้ ฉันอยากจะรู้นะหืม
นั่นผีพายพิจิตรเลยครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
นรสิงห์
เราขอเงียบสักครู่ข้าวต้มยังไม่เสร็จเหรอคะ
เรียกว่าใคร กล้าดียังไงให้ฉันออกมาต้อนรับ ใหญ่โตมาจากไหนฮะกระทุมเทวี
ทองทองเอ้าเออ
บ้าแล้วเนี่ย
ใครบ้า
แกบ้า
แกสิบ้า ก็ผมร้องไห้ก่อนมาร้องไห้ตามคนหน้าไม่อาย
ก็แกเป็นลูกผู้ชายแกร้องไห้ทำไมฉันเห็นแกร้องฉันก็ร้องอะดิ
อ่ะ
อ้าว
ทำไมล่ะ
อ้าวแล้วแกร้องทำไมอ้าว
อ่ะ อ่ะแล้วมาร้องไห้ตามอ้าวอ้าว
นั่น
อืม
อือ
เออเออ
เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ยเออ
ฮีโบลาฮีโบลาฮีโบ
เฮ้ย
ลาฮะ
พี่ดู
ฮะ
พี่ดู
ไอ้เหี้ยมึงไปฟังม้วนไหนมานะไอ้ไอ้ชอน
อะไรนะ
พี่ดูเพลงอินเดียเพลงแขก
อ้าว กูดูเนื้อไหนมาฮีโบนะฮีโบ
พี่ดูนี่
แล้ว
แล้วใครสิบล้อที่ไหน ชนสารพระภูมิคะ เจ้าที่กระเด็นมาบนนี้เลย ขับรถขับราระวังกันหน่อยนะคะ
แม่หน้าเตะไม้เข้าปากจัง
จะแฝงกูไหมเนี่ย
ไอ้แฝง
ใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช่ไงจำไม่ได้เหรอ
อ้าวแต่งเนื้อแต่งตัวงี้เคประจำได้แล้วเออเอา
คนใจร้ายอ่ะ
ใครใจร้ายเอาดูด้วยนะ
อ่ะ อ่ะอ่ะเออ
อืม
อือ
อืม
เออ
อ้าว
โอ้ย
ถ้ากูโดนมันปี้เนี่ย กูเสียความเป็นลูกผู้หญิงมากๆ กูยอมโดนลงแขก
มึง มึงฝันไปเถอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีพิษไม่มีภัยหรอก กูเก็บไว้เยี่ยวอย่างเดียวอีควาย
ไป เข้าไปเถอะ
นำไปดิ
โอ้
ถ้าขืนแกชักช้า
โอ้
เดี๋ยวเจ้าที่จะสิงเมียฉันแล้ว
นี่เดินทางไปไหนมาไหนใครเรียกอย่าทัก มันตาม
ปากดี
อ้า ชอบ
เป็นยังไงบ้าง
นี่เรารับทหารไม่ได้ทำขวัญหน้า มันมาได้ไงเนี่ย
โถ
ร้อยวันไม่ทราบขอโทษนะคะ ยังไม่ได้เผาเหรอคะ
กูลิเกกูไม่ใช่ผี ผีบ้านพ่องจะสวยขนาดนี้
และเหมือนด้วย
นึกว่าจะแจงทีเดียว
โหสุด
ไอ้เดี๋ยว ไอ้นั้นเหงื่อหรือน้ำเหลืองคะน่ะตรงนั้นน่ะน้ำอัว
มึงก็เริ่มน่ากลัวแล้วล่ะ เฮ้ย เล่นไวๆเข้าเร็วๆเข้า
ทำไมอ่ะ
ทำไม
กูจะได้มีสมาธิจำทางออก
เดี๋ยว ขอถามก่อน ใคร ใครที่ตุมที่ตึมคนไหนสีธัญญาเนี่ย
ผมที่ทุมนี่ที่ทึม
เอางั้นแกก็สีธัญญาใช่ไหม
เออไม่ใช่ครับ ผมอาทิตยาครับ
พิทยา
ไอ้ตุ้ย
อ้าว
ไหนบอกมันสีธัญญาไง
ใครบอกครับ
แม่มันแม่มันไปอยู่ไงมันก็เลยพูดถึง
เขาชื่ออธิษยา
อาทิตยาคือชื่อผมครับ
เออถึงจะมาจากศรีธัญญา แต่เขาว่าชื่ออธิษยา
ระวังอย่าให้เขาจับได้ อย่ามีพิรุษสาธุถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงถ้าหากว่าลูก
โอ้โหเขาจับได้
ต้องต้องความอันหลายอัน
ความ ต้องความอ่านนี้นี่เดี๋ยวอย่างนี้ทำตรงนี้ความอ่านหงายงานนี่
หน้าถีบเลยไม่น่าเล่นเลยโดนกูเอง เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ไอ้ทุยแนะนำให้มันได้รู้ว่าใครเป็นใครในบ้านหลังนี้
ทิศทุ่ม ทิศทุ่มทิศทุ่ม
ครับ
ทิศทุ่มน่ะชุดสีชมพู
สีชุม
พี่ตุม
ครับทิศทุ่มน่ะสีดำ
คนนี้ใครอะ
ฉันนึกว่าคุณช้างขุนแผน
แคทริยาครับ
เพชรพัทยา
แคทริยา
ขอสักเพลงสิ
อาทิตยาครับ
อ๋ออาทิตยา
เสียงไอ้เฮียอย่างนี้ยังกล้าฟังอีกเหรอ
ได้ข่าวออกอัลบั้มนี่
ไม่ต้องฟังแล้วครับ
ช่วย
ครับเอาเรียกใคร
ช่วย
ไอ้เหี้ยมึงไปยืนไกลๆแล้วมึงมองหน้ากูแต่พ่อมึงอะกูนึกว่าคุยกับกู
อ้าวกูก็ไปกูไปกูไป
มึงไม่ต้องตามกูมาไอ้เหี้ยนี่ก็เรียกกูอีก
ไม่ใช่พี่แม่ทัพฉันจะบอกพี่ว่าได้บอกไอ้ทุยหรือเปล่า ว่าสมัครแค่ทหารกับแม่นม
อืม บอกแล้ว
หมอผีไม่รับ บอกหรือเปล่า คนที่อะไรป่าบผีจนผีสิงหน้าไปหมดแล้ว
แม่
ไอ้ตุ้ย มึงรีบแนะนำก่อนที่อรชรจะแย่ไปกว่านี้
เร็วฟ้าจะสว่างแล้วมันละลาย
อันนี้ทิศทุมครับ
ไอ้ตุม
ทิศทุมทิศทึม
ทิทึม และอาทิตยา
ครับ
ครับผม
บอกมันว่าใครเป็นใครในบ้านหลังนี้
คนนี้ไม่ทับเหรอ แนะนำตัวให้หน่อย เริ่มจากแม่ทัพ
คนที่นั่งตรงนั้นคือแม่ทัพทนทอง
ทำความเคารพจ้ะ
คนที่นั่งตรงนี้คือผู้หญิงของแม่ทัพทนทอง
สวัสดีครับ นี่ เอาให้นี่เอาละเอียดหน่อยว่าฉันเป็นใครมาจากไหนชื่อจริงนามสกุลอะไร
ครับ ครับ
ลิเกเฮียอะไรมายืนนัดกันหน้าเวที
มันเป็นอัลไซเมอร์ ต้องบอกเรื่อย
ผู้หญิงคนนี้ นามว่า ทับทิม
ๆอย่าซื้อ
เป็นลูกคนเดียวของทัพโทน
เมียมั้ง
ไม่เคยช่วยอะไรโคตรพ่อโคตรแม่ทำมาหากิน
มีดนตรีประกอบ
วันนี้เป็นวันดี องค์หญิงทับทิม
เฮ้ยใครจุดอะไรอ่ะ
มันจะได้เออกระเริก
ได้เกิดการเจ็บป่วยขึ้นมา ญาติพี่น้อง พาไปหาหมอ หมอเขาลงความเห็นว่า
ดี
ทับทิมเป็นโรคตอแหลลงตับ
ทำไมรู้สึกร้อนๆ เหมือนร่างกายจะเผาไหม้
มึงก็ทนฟังอยู่ได้
พอแล้ว
เออ น่าจะทักมาตั้งนานอีเหี้ยเขาวนรอบเมสามรอบแล้วนะ
มึงว่าทำไมกูร้อนร้อนๆบ้าบอกชื่อดีๆ คนที่เผาไม่ใช่กูโนดไม่เห็นเหรอ สีตายจับแล้วน่ะ
ประกาศผิดไป
มันว่าใคร ถือว่ากูไม่รู้
เหมือนจะมีปัญหากับโพรงจมูก
นี่คือเมียของแม่ทัพทวนทอง
Yes sir
นามว่า ทัพสะอิม
เทม
ทัพทีม
สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ
โอ้โหดังกึก
กูไม่ใช้แล้วไม่ตัวนั้นนะ
เน้นเน้น เน้นเน้น
ไอ้
จุก
ไอ้
กระแทกเข้าไปเต็มที่
เจ็บนี่ นะผิดคิ้ว
เม เมจ๋าปกติเมต้องบอกจิ๊บดิ
ผิดคิว อันนี้ไม่กิ๊บ
เอ อ
จุกยันลำไส้ใหญ่
แค่ไม่ยังรักอุแล้วเวลาอย่างอื่นกูเห็นเลยอ้าวละลิกละลี
มันไม่เหมือนกัน
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้พรุ่งนี้เล่นเรื่องนี้อีก
พระ
เอาละการที่จะมาเป็นทหารฉันก็อยากจะรู้ว่าแกมีความสามารถอะไรบ้าง
เจ็บจุงเบย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พาไปหาหมอ
ไม่ต้องกลัวไปหา.